สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีค่ะ
ครับก็กอล์ฟมิตซูซูเปอร์โปรนะครับ
นี่เราจะพามาชมนะคะลดราคาพิเศษนะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ
กับ Mirage Smart CVT สองพันยี่สิบสี่ ของเรานั่นเองนะครับ
สีเทากราไฟท์เกยอดฮิตแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาเต็มเนาะ
อ่าคันนี้เป็นสิทธิพิเศษของลูกค้าที่มีรถมิตซูอยู่แล้วด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าใช้สิทธิ์ครอบครัวมิตซูแล้วก็ซื้อเป็นเงินสดเลยนะคะเบ็ดเสร็จคันนี้ราคาพิเศษมากๆ สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ
ลดลงเหลือ สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะครับ
และยังได้รับของแถมนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็ฟรีแพ็กเกจเช็คระยะ ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลด้วยค่ะ
โอ้โห นี่คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้นะครับ มีออปชั่นอะไรและได้แต่งอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับ
สำหรับของแถมและการตกแต่งคันนี้นะคะ ก็จะเน้นเป็นเดิมๆ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้ไปเป็นส่วนลดเงินสด ซึ่งได้ไปแล้วถึง เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะทำให้คันนี้เนี่ยก็จะเหลือเป็นฟิล์มรอบคันเป็นเซรามิกนะคะ เป็นลามิน่านะคะ ซี เอ็ม วัน นั่นเอง โอ้ถือว่าเป็นเกรดที่แบบตัวดีตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็ยังฟรีค่าจดทะเบียนด้วย ส่วนออปชั่นตัวรถนะคะ ก็จะมีทั้งตัวนี้เลยค่ะ ตัวเรดาร์นะคะ เป็น เอฟ ซี เอ็ม แล้วก็ ยู เอ็ม เอส นะคะ ก็ช่วยเบรกชะลอความเร็วที่ความเร็วต่ำให้ แล้วก็ป้องกันการชนกำแพงด้วยนะคะ ส่วนตัวไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลย รวมถึงมีไฟ daylight ให้ครบมาเลยนะคะ พร้อมมาให้แล้ว กระจังด้านหน้านี้ก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกขลิบด้วยสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวสมาร์ทหรือตัวท็อปนั่นเองนะคะ รวมถึงมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมครบถ้วนเรียบร้อยเลยนะคะ
ล้อของรุ่นสมาร์ทนะครับ จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ มาเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะ สวยมากเลยนะ เป็นสีเงินตัดกับสีดำให้แบบนี้นะครับ แล้วมาพร้อมยาง นี่คุณภาพนี่อย่างดีนะครับ เป็นไซส์ขนาด หนึ่งเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า พร้อมระบบเบรกต่างๆที่มาให้ครบไม่ว่าระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ก็มาให้ครบเลย แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังรุ่นนี้ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ เขาเซ็ตมาจากโรงงานสามารถไปใช้ได้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็นี่เลยครับฟิล์มมาติดเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วยังมีการติดตั้งกันสาดข้างให้ด้วยครับทั้งสี่บาร์เลย และรุ่นนี้นะครับให้มาเป็นกุญแจ Keyless หรือ เค โอ เอส นะครับ เราแค่พกกุญแจมาใกล้ๆในระยะ เจ็ดสิบ เซนเราสามารถล็อกรถและปลดล็อกรถด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ด้านล่างนะครับไม่มีสเกิร์ตแต่เขาจะมีตัวปิดใช้ด้านล่างนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ มาให้ไม่เห็นขอบด้านล่างด้วย และเรามีการตกแต่งด้านบนด้วยเสาอากาศครีบฉลามให้ด้วยเลยนะครับ
สำหรับทางด้านหลังรถนะคะนี่ค่ะก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาจากโรงงานให้แล้วสวยงามแบบนี้เลยมีไฟเบรกดวงที่สามพร้อมใช้งานนะคะข้างหลังนี้ก็จะมีไล่ฝ้าแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยงามชัดสว่างแบบนี้นะคะมีปุ่ม เค โอ เอส ตรงนี้อีกหนึ่งจุดด้วยนะคะสามารถล็อกปลดล็อกรถได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีตัวกล้องมองภาพขณะถอยจอดค่ะเข้าเกียร์ถอยหลังภาพก็จะขึ้นที่จอให้อัตโนมัติเลยนะคะส่วนพื้นที่เก็บของด้านในนะคะยกขึ้นแบบนี้นี่ก็จะมาเจอกับนี่ค่ะบ้านม่านบังตานะคะเวลาเราวางทรัพย์สินมีค่าไว้ปิดลงปั๊บตรงนี้ก็จะบังไว้นะคะไม่ให้มีใครเห็นทรัพย์สินของเราด้วยนะคะนอกจากนี้ที่เก็บสัมภาระค่ะเขาจะเป็นกล่องเป็นช่องจัดนี่อย่างนี้เลยอย่างดีเลยนะคะก็สามารถเก็บของไว้ได้เลยนะคะข้างล่างนี้ก็จะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆนะคะทั้งปั๊มลมไฟฟ้านะคะน้ำยาปะยางประแจขันบล็อกเหล็กลากจูงมีให้ครบเลยแล้วก็ถ้าพื้นที่ตรงนี้ยังไม่เพียงพอในการวางของนะคะเบาะสามารถพับปรับได้นะคะเป็นแบบ สี่สิบ หกสิบ ได้เลยค่ะกรณีที่เราไม่มีคนนั่งนะคะต้องการบรรทุกเพิ่มก็ผลักลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวพาไปชมในรถกันต่อค่ะ
ภายในของ Mirage Smart นะครับจะให้มาเป็นเบาะกึ่งผ้ากึ่งหนังนะครับก็คือตรงข้างๆเนี่ยจะเป็นหนังนะแต่ตรงกลางครับจะเป็นผ้าลายสก๊อตข้อดีคือตัวนี้เวลานั่งนะครับมันจะไม่สะสมความร้อนเยอะนะก็คือสามารถนั่งได้เลยไม่ต้องกลัวร้อนมากด้วยนะครับนอกจากนี้ครับพวงมาลัยรุ่นนี้หุ้มหนังมาเรียบร้อยและเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้ามีปุ่ม multifunction ต่างๆนะครับไม่ว่าจะตัว Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลนะครับหรือปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับขณะขับขี่นะมีให้ความปลอดภัยในการเดินทางมากขึ้นนะครับแล้วนี่เลยนะครับรุ่นนี้ให้มาเป็นไฟออโต้นะครับตัวไฟนะครับเราสามารถเซตค่าออโต้นี่ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยถ้าตั้งออโต้ไว้เวลารถเข้าที่มืดไฟจะติดเองอัตโนมัติและออกที่สว่างไฟก็ดับให้เองอัตโนมัติหรืออยากปรับ manual ก็ปรับตรงนี้ได้เลยรวมถึงไฟตัดหมอกเช่นกันนะครับก็ปรับตรงนี้ได้เลยเนี่ยครับแล้วก็ตัวตั้งค่าทั้งปัดน้ำฝนหน้าปัดน้ำฝนหลังก็มีให้ครบเลยนะครับ นี่ปุ่ม Push Start ก็คือรุ่นนี้นะครับ เป็นกุญแจเคสก็จะมีปุ่ม Push Start มาให้ รวมถึงระบบ เอฟ ซี เอ็ม สามารถเปิดและปิดได้นะ ระบบเตือนและชะลอการชนด้านหน้าตรงครับ เปิดปิดตรงนี้ได้เลย รวมถึงระบบ Traction Control นะครับรถรุ่นนี้ก็มีมาให้ช่วยควบคุมสมดุลรถเวลารถมีการเสียสมดุลนะครับ กระจกมองหลังของรุ่นนี้ก็จะให้มาเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ ซึ่งสามารถเปิดปิดระบบอัตโนมัติเองตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่แล้วคันนี้ก็มีการติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถด้วยเนี่ยใช้บันทึกเหตุการณ์ต่างๆระหว่างขับขี่นะครับ ก็บันทึกเข้าไปในตรงนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับเครื่องเสียงของรุ่นนี้นะครับ ก็จะให้มาเป็นจอทัชสกรีนนั่นเองนะครับ สามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆ ได้ไม่ว่าจะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับ ยู เอส บี ได้ และยังสามารถเชื่อมระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้ด้วย และเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีภาพขึ้นจอพร้อมสเกลถอยจอดให้ด้วยนะครับเพราะรุ่นนี้มีกล้องหลังมาจากโรงงานเลย และรุ่นนี้ครับก็ให้มาเป็นระบบแอร์อัตโนมัติด้วยนะครับ เราสามารถเซตค่า auto ตรงนี้นะครับ แล้วเซตอุณหภูมิปุ๊บ ที่เหลือเดี๋ยวแอร์เขาจัดการเองเหมือนแอร์บ้านเลยครับโหใช้งานง่ายมากเลยนะ รวมถึงระบบ Auto Set and Go นะครับ ใช้ควบคุมเรื่องการปล่อยค่าไอเสียของรถเราก็มีมาให้ และเกียร์รุ่นนี้ก็คือเกียร์ ซี วี ที นะครับ เนี่ยมีโหมดต่างๆนะ มีโหมด ดี เอส โหมด Sport โหมด Low สำหรับขึ้นเขาลงเขาให้การขับขี่เราง่ายยิ่งขึ้นนะครับ และการตกแต่งอีกชิ้นนะครับ ที่เรามีให้ก็คือตัวไฟส่องเท้านั่นเอง ลูกค้าสามารถเลือกสีเองได้ คันนี้เลือกมาเป็นสีขาวเลยนะครับ
สำหรับพื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็จะมีหลายคนเนี่ยกังวลมากว่ารุ่นรถมิราจเนี่ยจะสามารถนั่งได้สบายไหมนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่านั่งได้ สาม คนนะคะ เต็มที่นะคะ แล้วก็มี belt ให้ครบ สาม ตำแหน่งเลย อย่างโจเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเลยค่ะ พื้นที่เข่าพื้นที่ศีรษะเนี่ยก็ยังถือว่านั่งได้สบายยังมีพื้นที่อยู่นะคะ นอกจากนี้นะ ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้แบบ สี่สิบหกสิบ นะคะ สามารถแบ่งได้ ถ้าแบบกรณีที่จะบรรทุกของขนของเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ
และเครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะครับก็คือเครื่อง หนึ่งพันสองร้อยซีซี สามสูบ เจ็ดสิบแปด แรงม้านั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นเครื่อง Eco Car แท้ทำงานร่วมกับเกียร์ ซี วี ที ก็ทำให้การ change เกียร์เนี่ยไหลลื่นนุ่มนวลไม่สะดุด และยังประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรเลยค่ะ
และยังรองรับน้ำมันได้หลากหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซเก้าหนึ่ง แก๊สโซเก้าห้า หรือแม้แต่ อี ยี่สิบ ก็ยังสามารถใช้ได้ด้วยนะครับ
ว้าว ได้ทั้งความคล่องตัววงเลี้ยวแคบมากๆ และยังมีฟรี service package ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลที่เราฟรีให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้จะได้ฟรีทั้งค่าแรงแล้วก็เคมีภัณฑ์อะไรต่างๆในการเปลี่ยนถ่ายเช็คระยะตลอด ห้า ปีแสนโลนี้เลยค่ะ
โอ้โหแล้วยังสามารถใช้ได้กับทุกศูนย์บริการทั่วประเทศด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เท่านั้นยังไม่พอในโปรโมชั่นแพ็กเกจนี้เราก็ยังมีฟรีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฉุกเฉินให้ ห้า ปีเต็มด้วยค่ะ
โอ้โหนี่คุ้มค่าสุดๆจริงๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าได้แค่ราคาพิเศษอย่างเดียวนะ ทั้งยังได้อุปกรณ์ตกแต่งที่ได้ตามใจนะครับ แถมยังได้แพ็กเกจเช็คระยะฟรีที่แบบโอ้โหระยะยาวนี่คือคุ้มค่าสุดๆจริงๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ สำหรับคันนี้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็เตรียมที่จะมารับรถแล้วนะคะ
เราก็มีเตรียมตุ๊กตาน้องหมีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ